อืมอร่อย แนะนำให้มาคนที่สายแบบ ใส่เนื้อใส่ไก่ส้มตำเนี่ยห้ามพลาด ที่นี่แนะนำเลยครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องวันนี้ อิคิวกินอะไรครับสำหรับใครที่เข้ามาดูช่องวันนี้ อิคิวกินอะไรเป็นครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ อิคิวด้วยนะครับผมชื่อ อิคิวนะครับก็มี passion เกี่ยวกับเรื่องของการกินของอร่อยต่างๆนะครับชอบกินบุฟเฟ่ชอบกินไก่ชอบกินกุ้งชอบกินส้มตำ อิคิวก็อยากที่จะเหมือนกับแบ่งปันสิ่งที่ อิคิวชอบสิ่งที่ อิคิวรู้สึกว่าอร่อยแล้วก็เป็น preference ที่ อิคิวไปกินต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันในช่องวันนี้ อิคิวกินอะไรนะครับเพราะฉะนั้นกด subscribe ไว้จะได้ดูคลิปต่อๆไปของ อิคิว แล้วก็ติดตามกันไว้นะครับ สำหรับในวันนี้ครับ อิคิว อยู่กันที่เส้นถนนพระรามสามครับเป็นเส้นที่เอ่อเหมือนกับผ่านบ่อยๆนะครับเป็นเส้นพระรามสามตัดเจริญราษฎร์พอเจริญราษฎร์ออกมาเลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวมาออกมาไม่ไกลเนี่ยร้านชื่อว่าไก่ย่างกลางกรุงนะครับจริงๆแล้ว อิคิวมีคลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปที่ อิคิวกินไก่บ้านพริกไทยดำห้าแยกพลับพลาไชยนะครับเอ่อสามารถที่จะไปกดดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้นะก็สามารถที่จะไปดูได้จริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบกินส้มตำไก่ย่างมากซึ่งร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่ผมมากินกับครอบครัวบ่อยๆฉะนั้นวันนี้ผมจะมารีวิวที่นี่ครับ ไก่ย่างกลางกรุงเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มเดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับ โอเคครับก็ตอนนี้อาหารมาแล้วนะครับก็จริงๆเมนูที่เมื่อกี้เล่าไปทั้งหมดนะครับพระเอกของวันนี้ก็คือไก่บ้าน จานนี้เลยอันนี้สั่งมาแบบทั้งตัวนะครับก็ไก่บ้านเนี่ยหอมมากๆนะครับจริงๆผมมากินร้านนี้บ่อยมากเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยแบบมาทำธุระแถวพระรามสามนะครับแล้วก็ต้องแวะร้านนี้เลยเพราะว่าไก่เขาเนี่ยหนังกรอบแล้วก็เนื้อนุ่มนะครับอร่อยมากๆนะครับแล้วก็จริงๆเมนูที่แนะนำอีกเมนูนึงเลยก็คือตัวเนื้อโคขุนย่างนะครับนี่มาเป็นไม้ๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวเนื้อนะฮะอันนี้อีกเมนูหนึ่งคือเสือร้องไห้คือผมเป็นสายเนื้อไงเวลากินอะไรก็จะแบบชอบเมนูที่เป็นเนื้อเนื้อนะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นลาบเป็ดนะครับก็เป็นเมนูแนะนำของทางร้านเหมือนกันนะครับก็อร่อยมากๆนะครับแล้วก็วันนี้เรามีต้มยำกุ้งนะครับเอ่อเรียกว่าเป็นกุ้งก้ามกรามมะพร้าวอ่อนนะครับหน้าตาน่าทานและน่ารับประทานมากๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็นต้มยำกุ้งนะครับ แล้วก็ จะมีตัวส้มตำเราสั่งมาสองแบบนะครับอันนี้ก็จะเป็นตำปูม้านะครับ แล้วก็จะมี ตัว อันนี้นะครับซึ่งเป็นปกติแล้วที่บ้านผมจะกินแบบนี้ก็คือส้มตำเด็กนะครับก็คือส้มตำนะครับ ตำไทยไม่ใส่พริกถั่วลิสงตำละเอียดอันนี้ก็จะเป็นแบบเมนูส้มตำที่ปกติผม กินประจำนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมทีละอย่างกันนะครับเดี๋ยวเริ่มจากเอาชิมง่ายๆก่อนเลยคือตัวเนื้อโคขุนแล้วกันนะครับ ขอชิมนะ อืม ผมชอบที่มันมีอืมอร่อย คือ มันอาจจะไม่ได้นุ่มเหมือนแบบทั่วไปนะแต่อันเนี้ย มันมีความได้เคี้ยวแล้วก็ตัวมัน เขาย่างมาจนหอมมากอะไรอย่างเงี้ย อืมอร่อยนะครับ นี่หนึ่งนะ แล้วขอชิม ต้องบอกก่อนเลยว่าที่บ้านผมอาม่าป๊าป๊าแล้วก็มาม่าอีทุกคนอ่ะ ชอบส้มตำที่นี่มาก นี่ ให้ดูส้มตำ คำโตๆ ลองดูนะ อืม คือ อืม ชอบข้าวเหนียวจริง พออร่อยมาก รสชาติจัดจ้าน ถั่วลิสงที่เขาตำละเอียดอ่ะมันนัว นัวตัวแบบส้มตำมากเลย ขออนุญาตใช้มือเลยนะ มาลองที่พระเอกกัน น่องก่อนเลย ต้องแย่งกันกินน่องนะ นี่ให้ดู อืม กล้องเข้ามาดูใกล้ๆ ดูไก่ย่างเขา นี่เลยเนื้อมันอมชมพูอ่ะ แล้วก็ เนื้อนุ่มมากนะแต่ว่าหนังข้างนอกมีความเหนียวมีความกรอบมีความแบบหอมย่างแบบอร่อยมาก อืม จริงๆแบบ เมนูที่แนะนำเลยนะ ส้มตำไก่ย่างอ่ะห้ามพลาด กินแค่เนี้ยคือเมนูอื่นนี่เป็นแบบ เมนูเสริมอ่ะกินแค่สองเมนูนี้นี่คืออร่อยมากแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราลองเนื้อเสือร้องไห้ อืมเสือร้องไห้นี่อร่อย นุ่ม อันนี้นุ่มเลย นุ่มมาก นุ่มกว่าโคขุน มีรสชาติด้วย เดี๋ยวกินไก่ให้หมดนะ ผมเป็นคนชอบแทะไก่มาก ข้าวเหนียว เรามาลอง ลาบเป็ดบ้างลาบเป็ด นี่นะ อืม รสชาติเขาออกจัดจ้าน ถ้าคุณกินกับข้าวเหนียวกินกับข้าวสวยอะไรอย่างเงี้ยดีมาก ลองชิม น้ำแกงดูนะ อืม ต้มยำอร่อย ลองดูกุ้ง นี่กุ้งตัวไม่เล็กนะ ตัวใหญ่อยู่ อ่ะ กุ้งตัวใหญ่มาก แต่ที่สำคัญเลยคือน้ำแกง ส้มตำปูม้าขอลองสิ อันนี้พริกสองเม็ดนะทุกคน อืม อืม นี่ปู อืม อืม เนื้อหวานมาก ครับ พูดถึงน้ำจิ้มกันบ้างนะครับตอนนี้น้ำจิ้มเนี่ยมีอยู่สามแบบด้วยกัน อันแรกเนี่ยคือแจ่ว เป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้มีใส่ข้าวคั่วด้วยนะเดี๋ยวเราชิมกันนะอันที่สองคือน้ำจิ้มไก่แบบซอสแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มทีเด็ดก็คือน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่จะเป็นแบบนี้ น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็จริงๆแล้วกินได้กับทุกอย่างเลยนะไก่จริงๆก็จิ้มได้ทั้งสามอันเลยแล้วก็เนื้อเสือร้องไห้เนี่ยถ้ากินใส่จิ้มแจ่วหรือว่าใส่ส่วนตัวนะผมชอบกินจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเพราะว่าอร่อยมากๆนี่ อืม หรือว่า ตัว เสือร้องไห้อะ จิ้มกับแจ่ว นี่ นี่ครับนี่ อืมอร่อย แนะนำให้มาคนที่สายแบบ ใส่เนื้อใส่ไก่ส้มตำเนี่ยห้ามพลาด ที่นี่แนะนำเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตรับประทานอาหารทั้งหมดก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ไปสรุปด้านหน้ากัน อิ่มมากเลยครับจริงๆก็จบไปแล้วนะครับกับคลิปวันนี้ อี คิว กินอะไรนะครับซึ่งวันนี้ อี คิว มารีวิวไก่ย่างกลางกรุงเนี่ยก็เป็นร้านอาหารที่ผมมากินกับที่บ้านบ่อยๆแล้วก็อย่างที่บอกเลยครับทีเด็ดของเขาก็คือเรื่องไก่ เรื่องของน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาก็อร่อยแล้วก็รวมถึงแบบส้มตำไก่ย่างนะถ้าเกิดใครเป็นสายส้มตำไก่ย่างเนี่ยคือถือว่าอร่อยมากๆเลยแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีลานจอดรถค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็สะดวกกับการมากินนะใครมาทำธุระแถวพระรามสามนะครับหรือเส้นเจริญราษฎร์นะแวะมาได้เลยนะคือที่นี่เนี่ยมีที่จอดรถเพียงพอแล้วก็รสชาติอาหารค่อนข้างโอเคราคาไม่ได้แพงมากราคาย่อมเยาถือว่าคุ้มค่ากับราคานะครับสามารถที่จะโอเคแบบแบงค์ห้าร้อยมีทอนนะถ้าเกิดสมมุติเรากินเนี่ยแบบส้มตำไก่ย่างอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแบบ บรรยากาศนะครับต่างๆเนี่ยก็คือเหมือนร้านอาหาร ดีร้านนึงเลยอ่ะที่แนะนำอยากให้ทุกคนมาลองนะครับแล้วก็สำหรับคุณนะครับใครที่เป็นสายส้มตำไก่ย่างนะครับออชอบร้านไหนนะครับหรือว่าปกติแล้วร้านไหนเป็นร้านประจำของคุณคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ จะได้ช่วยกัน อี คิว ก็จะพาทุกคนไปรีวิวตามร้านต่างๆที่ทุกคนคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยอยากให้ทุกคน กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ อี คิว ด้วยนะครับเพื่อที่ได้ติดตามคลิปต่อๆไปที่ อี คิว จะทำนะครับสำหรับในช่องวันนี้ อี คิว กินอะไรนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ